เอญ่า เราเจ็บขาเนี่ย มาดีๆ หน่อยย่า ไม่ได้เป็นอะไรมาเลย นี่พี่ชาลีมาแล้ว เห็นพี่ชาลีไหม
สวัสดีค่ะ
โรบอท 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 น้องน่ารักไหม
โอ้โห พี่อาชีมีรถด้วย
จริงๆ เอามาหลอกน้องเฉยๆ เออ ใช่ไง ใช่ เอามาหลอกน้องเฉยๆ จน
พี่จ๋า รถดับเพลิงไปทำระเบิด
พี่อาชีดีใจจุ๊บมือน้องเลย
มาจุ๊บมือน้องดิ มา จับให้น้อง
น้องชื่ออะไรคะลูก
อาชี ทำไมหน้าแดงจังอะ
โยลี
ทำไมหน้าน้องแดง
โชลี
ทำไมหน้าน้องแดงอะ
ยุงกัดนะสิคะ ยุงกัด คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชาลิน
ชาลิน อะไรนะ
ยานิน
ยาลิน ยานิน
นิน
ยานิน อ๋อ โชลีแล้วก็ยานิน โอเค